สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมก็พบกับเรานะครับในช่องพังพี่ดาวอีกเช่นเคยนะครับแม่แม่ วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผม คือจะเงียบเหงาหน่อยนะครับผม เพราะว่าเหมือนกับเด็กๆจะไปโรงเรียนนะครับผม แต่ส่วนพี่ดาวคือ อาหาร ดูครับโอ้โห ได้กินอ้อยมัดใหญ่เลยนะครับผม จากชาวบ้านนะครับผมที่เอาให้นะครับผม วันนี้รู้สึกว่าจะเงียบๆนะครับแม่ๆเพราะว่าเป็นวันหวยออกด้วยนะครับผม เหมือนกับเงียบๆนะครับผม โอ้ ต้องหยุดก่อนนะครับผม เพราะว่า วัวควายชาวบ้านเยอะนะครับผม เงียบๆหน่อยนะครับวันนี้ เด็กๆไปโรงเรียนหมดนะครับผมเงียบหน่อยนะครับ ในบรรยากาศแต่เช้านะครับผม เสียงระฆังนี่ดัง ก้องบ้านนะครับผมโอ้โห คือแบบ ขี่ไปออกจากพี่ดาวนี่คือ โดนน้องหมาไล่แน่นอนนะครับผม เงียบมากเลยนะครับวันนี้ดู ถ้าวันไหนไม่ได้ขายนะครับแม่ๆสังเกตนะครับผมจักรยานนี่จะ ตามตูดพี่ดาวตลอดนะครับไม่ห่างหายเลยนะครับผม ถ้าวันไหนจักรยานหายนี่แสดงว่าได้ขายของนะครับผม องครักษ์พี่ดาวนะครับผม ถีบ ตามตูดกันเป็นแถวเลยนะครับวันนี้ เงียบๆหน่อยนะครับผม ก็มี บางวันได้บางวันไม่ได้นะครับผม <laughs> เพราะว่าการขายของนะครับผม บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้นะครับผม ดูครับ ดูดูดู <laughs> ยืนมองยืนมองพี่ดาว โอ้ แถวนี้เขาจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะนะครับผม แถวอำเภอศรีสะเกษนะครับผม ดู ทั้งน้องหมาก็ทักทายพี่ดาวนะครับผม โอ้เสียงระฆังดังมากนะครับแม่แม่ <laughs> โอ้ โอ้มีรถ รถขายกับข้าวรถตรงเตง <laughs> คือใครหิวก็ กินรองท้องไปเลยนะครับผม รถกับข้าวนะครับรถกับข้าว วันนี้ยังไม่หมานเลยนะครับผม <laughs> ยังไม่ได้สักคะแนน ส่วนพี่ดาวนี่ตื่นมาได้กินเลยนะครับผม อ้อยเต็มมือเลยนะครับผมคืออาหารห้ามขาดนะครับสำหรับพี่ดาว เงียบๆหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่าผู้คนเขาไปไหนหมดนะครับผม สงสัยเขาจะรีบไปทำนากันนะครับผม โหดูพี่ดาวเป็นช้างด่างเลยนะครับวันนี้ เพราะว่าเมื่อคืนเล่นดินดินขาว และเวลาล้างออกไปจะเป็นด่างๆแบบนี้นะครับผม <laughs> เป็นด่างๆเลยนะครับพี่ดาว โหนะครับ ได้กินอีกแล้วนะครับพี่ดาวดูครับ ได้กินอ้อยนะครับผม กินตลอดจริงๆนะครับพี่ดาว คือขาดไม่ได้นะครับผมเมื่อกี้ อ้อยหนึ่งมัดหมดแล้วนะครับผมก็ได้กินอีกแล้วนะครับผมโอ้โห เดินขับซอยมาเลยนะครับผมดู น้องหมาน้องหมาตกใจวิ่งนะครับผมวิ่งหนีเลยนะครับผมนู่นนู่น เห่าทักทายคุณนายดุจดาวนะครับผม <laughs> เงียบมากนะครับวันนี้ไม่รู้ว่าคนเข้าไปไหนหมดนะครับผม เงียบจริงๆนะครับ ดูครับ เดี๋ยวมองไปนะครับผมในซอยคือ <laughs> เงียบเลยนะครับผม วันนี้รู้สึกว่าจะเงียบๆเงาๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่มีเด็กๆนะครับแม่ๆวันนี้เด็กๆไปโรงเรียนหมดนะครับผมแล้วก็เป็นวันที่ เหมือนกับหวยออกด้วยนะครับผม ดูครับพี่ดาว ยืนกินหญ้าข้างทางนะครับผม ก็จะเป็นคุณพ่อนะครับผมที่ขึ้นพี่ดาวนะครับผมส่วนคนโจ้ก็เป็น คนขายของนะครับผม แล้วก็เคลื่อนย้ายรถนะครับผม ว่าต้องให้คุณพ่อขึ้นนะครับผม อาบน้ำนะครับผมอาบน้ำ คลายร้อนนะครับผมอากาศร้อนนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก็เราก็เดี๋ยวจะได้ออกไปพักกันเลยนะครับผมเพราะว่าวันนี้แดดร้อนแต่เช้านะครับผม วันนี้เราจะพักแต่เช้าเลยนะครับผมเพราะว่าเงียบมากเลยนะครับผม แล้วก็เหมือนกับ แดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผมเพราะว่าให้พี่ดาวอาบน้ำแต่เช้าเลยนะครับผม นี้นะครับผมอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปพักกันนะครับผม ว่าเงียบมากเลยนะครับผม เดินไปขึ้นรถนะครับพี่ดาว วันนี้อากาศร้อนตั้งแต่สามโมงเช้าเลยนะครับผม เราก็พักตั้งแต่เก้านาฬิกาเลยนะครับผม พักแต่เช้าเลยนะครับวันนี้อากาศร้อนนะครับผมถ้าวันไหนอากาศร้อนมากๆแล้วก็เงียบเราก็จะพักเร็วนะครับแม่ๆ เหมือนกับไม่มีคนนะครับผมเราก็ ต้องพักนะครับผม เงียบนะครับเงียบมากวันนี้เงียบมาก เพราะว่าเป็นเหมือนวันหวยออกด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็เป็นวันจันทร์ <laughs> วันจันทร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปพักกันแล้วนะครับแม่ๆวันนี้อากาศร้อนมากนะครับผมก็ พักทานข้าวกันนะครับผมในช่วงบ่ายเราก็จะออกลุยต่อนะครับผม เพราะว่าวันนี้ตอนเช้ารู้สึกว่าจะเงียบๆมากนะครับผมแล้วก็เหมือนกับวันนี้เด็กไปโรงเรียนด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคุณโจขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเอาไปเจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ